ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีช่อง YouTube นะคะขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ ลูกค้าวันนี้จุ๋มจะเอางานโชว์ งานสร้างมาโชว์ <laughs> เนาะ งานสร้าง มาโชว์แต่ว่ายังขาดอยู่อีกเล่มหนึ่งนะคะ คาดว่าวันนี้ อาจจะได้บายมีดนะ คาดว่านะเพราะว่าเล่มหนึ่งจุ๋มบ่แม่นช่างคนเดียวเนาะ แต่ว่างานก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่เพราะจุ๋มต้องไปเก็บรายละเอียดอีกก่อนนะ ให้โชว์ก่อนงานโชว์ งานสั่ง งานสั่งมาโชว์ นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ แซงบ่ได้ แซงบ่ได้เดี๋ยวจุ่มกลับกลับด้านซะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มซีไกลๆเอาใหม่ เดี๋ยวจุ่มสิปรับลงให้เห็นแต่มีดเลยบ่ต้องเห็นหน้ากันเลย นะคะ จะเป็นงานสั่งที่มีฝักไอชุดไม้มงคลชุดใหญ่เนี่ยนะคะ งานพิเศษนะสั่งพิเศษแต่ว่าจะเก็บรายละเอียดก่อนนะคะ จะปรับกล้องลงก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเบิ่งแล้วเราเข้ามาคุยกันอีกรอบหนึ่งตอนช่วง จะปิดคลิปนะคะปรับกล้องก่อน โอ้ต้องหันกล้องปะ ไม่ได้ไม่ได้ ตีลังกาก่อน อ่าให้เบิ่งเด้อลูกค้าเด้อ มาจุ่มใช้เบิ่งงานสร้าง นะคะ ปึ๊บนะคะ ไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ หมุดมือเสกที่รอยเชือกครบ นะคะ แจ้งไว้ก่อนนะชุดที่เป็นงานสั่งชุดที่แบบจัดหนักแบบเนี้ย ช่างไม่ใช่คนเดียวนะคะ อย่าเข้าใจผิดเด้อ นะคะแจ้งก่อน งาน แต่จุ๋มจะเก็บงานอยู่เก็บรายละเอียดนะคะ เช็คก่อน นี่งานสั่งนะคะ แต่ยังรอใบมีดแบบนี้อีก หนึ่งหนึ่งเล่มนะคะ ช่างเจ็บแขนก่อนนะคะ แล้วค่อยไป ตกแต่งใส่ ฝักใส่ด้ามนะคะ เพราะจุ๋มต้องคัด ช่างดีๆนะคะ ไม่ได้เอาช่างมัวซัวเด้อ นะคะ ให้เบิ่งสักก่อน มาเล่มที่สอง นะคะ ชุดไม้มงคลเหมือนกันนะคะ โซ่หัวปลาดุกก็แหละนะคะ เดี๋ยวจุ๋มยังสิเก็บงานอยู่ นะคะ งานสิบนิ้วนะคะด้ามยาวสิบย่ามด้ามยาวหกนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะพอดีงานสวยพอดีสวยค่ะ ไม้จุ๋มจะสั่นให้ นะคะ ช่างทำใบมีดกะ จุ๋มกะจัดหาให้ได้เรียบร้อย คนละคนกันนะคะ จุ๋มเอาฝีมือจะปี อ๋อ ตัวเล่มนี้ทรงเดียวกันนะ ทรงเดียวกันนะลูกค้ากับตัวนี้ อันนี้งานสั่งนะคะรออีกเล่มหนึ่งเนี่ยเพราะว่าลูกค้าสั่งแพ็ค เป็นคู่ นะคะ ให้ดูลายไม้เฉยๆตัวนี้ ลายไม้จุ่มเลือกเอา เดี๋ยวต้องเก็บงานก่อนนะคะ เก็บรายละเอียด เพื่อสิมาลูกค้าเพื่อสิมาเอาเองเขาทำเงินเลย เพื่อจะมาเอาเองนะคะ แล้วก็จะเบิ่งมีดไว้หลายๆแบบอยู่ แสงเยอะมากนั่นเลย แสงเริ่มชัดนะคะ มันก็สุดได้สำเนียงเสีย มันย้อนแสง จะเสียไปทางไหนนะทีนี้เป็นงานขาย นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ หมุดมือเสียที่เราเชือกครบ มาเชเต้นะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ขัดเงากระจก เอาไปขัดคัดเช็ดจะดีเลยมันสิเห็นวิ่งเลยได้ไอ้ที่จุบไปเช็ดจากเถอะเบิ่งจุบตัวแจ้งค่ะ มึงเด้อมองนี่เด้อจุบสิขัดมองนี่เช็ดมองนี่ซื่อ เช็ดให้หมุนหมุนหมุนเอาผ้าที่มันนิ่มๆมันขัด เห็นบ่แป๊บ นะคะไปก็เอาไปเช็ดเอาเด้อ <laughs> นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสามนิ้วนะคะ กว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้าม ด้ามจะหกนิ้วนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะ ไม่มีฝักนะคะเฉพาะมีด เอามาลดให้ก็ได้เดี๋ยวซะ เฉพาะมีดนะคะหนึ่ง แปดเก้าศูนย์นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ เล่มที่สองวันนี้ หน้าไม้มงคล ทั้งหมดเลยอ่ะ น้องยุงนะคะ หมุดมือเสือที่เราเชือกครบ ไม่มีฝักนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่แปดนิ้วจะได้แก่หน่อไม้ด้วย เราต้องเก็บงานด้วย ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว ห้านิ้วนะคะ ไม่มีฝัก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะตัวนี้แบบนี้ โอ้ เขาต้องกับคือข้าวอยู่แล้วแต่ ก็อยากรวมบ่เนี่ย อยากรวมก็ไปเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ให้ก็ได้ค่ะเออให้มันรวม ไม้มันเนี่ยอันนั้นเออเดี๋ยวจุ่มไปเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวจุ่มไป เก็บให้ใหม่ก็ได้มันรวม ด้ามไม้มงชุดไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเก็บงาน แจ้งบ่ได้บ่ เราจะไป ทำใหม่หน่อยเดียวกันมือมันหลวม นะคะ ลายไม้สวย เบิ่ง ลูกค้าเออมันสีงามกว่านี้สีมันสีชัดกว่านี้เลย กลมกว่านี้เห็นบ่ นี่ลายไม้สวยงาม นะคะ อันนี้จะเป็นลายของไม้ต่างหากนี่ ถ้าไปเห็นของจริงไม่เสียนั้นเมื่อขนาดมือยังเป็นสีโด่งแดงเลย ต้องไปเห็นมันอะไรก็เนี่ยมันเหมือนหลวมอะ ของใบมีด เดี๋ยวต้องไปทำก่อนส่งถ้าลูกค้าเอานะถ้ายังบ่เอากะ ยังบ่สร้างบ่เอาจุ่มก็ยังบ่เฮ็ดแล้ว ถ้าเก็บเธอเดียว ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดนิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว ห้านิ้วนะคะ ชุดนี้จะพร้อมฝักสวย นะคะ เอา สองพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ รวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาตัวนี้ ตัวนี้งานกับอีกอีกคนละแบบนะคะ หมุนเสร็จที่เราเชือกครบ ทำเป็นรังผึ้งนะคะ รังผึ้งมันมีหลายแบบอะผึ้งน้อยผึ้งใหญ่ นะคะ ฮ้อนนะช่างจะไปเฮ็ด ช่างจะต้องไปเฮ็ดมีดอันนี้ฮ้อน ก็บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดแหละเนาะบ่ขาย <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะเล่มนี้ จะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนาสี่มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาว สี่จุดห้า นะคะ ผมก็ลืมบอกว่าเล่มที่เล่มที่สี่ อ่ะ อ่ะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สี่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ มาเล่มที่ห้า สี่ ไม้มงคลนะคะ ติดกระพี้เนาะ
บริษัทพรประเสริฐ ต่อทะเบียนรถ
ฝัก ฝักติดกระพี้นะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สันหนา สันหนาหกมิลนะคะ ด้ามยาว สี่จุดสอง สี่จุดหนึ่ง นะคะ เออเล่มนี้ค่ะอยากเอากลับไป หนึ่ง สองเก้าศูนย์ นะคะ รวมส่ง ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย หนึ่งสอง มาเล่มนี้ไม่มีฝัก มีแต่มีด นะคะ ด้ามรังผึ้ง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเก้า นะคะ สันหนาสามมิลนะคะ ด้ามยาว ห้านิ้วนะคะ ไม่มีฝัก ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย ร้อนมันต้องหันเห็นหน้ากันดอกนะคะพอแหละ นะคะเบิ่งเล่มไว้ แดดมันส่องมันย้อนแสง นะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย